สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาลับมีดอีเหน็บกันนะครับ ลับมีดอีเหน็บกันเพราะว่า ผมไปฟันไอ้เจ้าตัว กระป๋องมานะครับ ก็จะมีกล่อยนิดๆนะครับมีกล่อยนิดๆทีนี้เราก็จะมา ลับให้มันคมกลับมาคมเหมือนเดิมนะครับ การลับคม แบบแบ่งซ้ายขวาเนี่ยเราจะลับแบบเต็มใบทั้งหมดนะครับก็คือ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะถูกกินนะครับจะถูกลับออกหมดเลยจะถูกขัดออกหมดก็คือ การลับคมมีดแบบโบราณเนี่ยก็จะคือเป็นลักษณะของการทำความสะอาดมีดไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีดลักษณะคมเนี้ยนะครับถ้าเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยมีดจะบางลงและเล็กลงเรื่อยๆนะครับ จะบางลงและเล็กลงเรื่อยๆเพราะว่า ทุกครั้งของการลับเนี่ยมันจะ กินพื้นที่ทั้งหมดนะครับพื้นที่ทั้งหมดจะถูกขัดออกนะครับ ลับยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือพื้นที่ทั้งหมดจะถูกขัดนะครับ พื้นที่ทั้งหมดจะถูกขัดจะไม่ขัดเฉพาะหน้าคมนะครับพื้นที่ทั้งหมดจะถูกขัดนะครับ และทีนี้องศาเนี่ยจะอยู่ในองศาเดิมตลอดการใช้งานเลยนะครับถ้าเรารับลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะมีการตวัดข้อนิดนึงตามความโค้งของไอ้เจ้าตัว สันฐานของใบนะครับก็จะเป็นลักษณะของการ ตวัดไปมานะครับเป็นแบบฟรีๆนะครับแบบฟรีๆไม่ต้องเกร็งไม่มีการตั้งองศานะครับ ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ หินที่ใช้นี่ก็คือหินโคลนนะครับเป็นหินโคลนเชียงใหม่นี่แหละนะครับ นะครับนี่ก็เป็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะตวัดเยอะหน่อยนะครับเพราะมีดเล่มนี้เป็นมีดคม สำหรับท่านที่ใช้มีดด้านซ้ายนะครับ ฝั่งนี้จะตวัดเยอะหน่อยเพื่อที่จะ สร้าง องศาของความโค้งนะครับเพราะฝั่งนี้มันจะโค้งเยอะกว่าฝั่งที่แล้วนะครับ มันจะโค้งเยอะกว่าฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็คือจะได้ คมสีของแก้มประมาณนี้นะครับ ก็คือจะรับ ทั้งหมดนะครับแบบ เต็มใบเลยนะครับนี่คือการ ลับมีดแบบ คมที่แบ่งซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของการลับประมาณนี้นะครับการลับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองกรีดกระดาษดูนะครับว่ามันจะกรีดได้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วคมเนี่ยกรีดกระดาษมันจะไม่ค่อยหวานนะครับแต่กระดาษนี้ก็ค่อนข้างจะชื้นนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราลับไม่นานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือการลับมีดแบบคมแบ่งซ้ายขวาแบบโบราณครับผม